เมื่อนานมาแล้วริมแม่น้ำโขงอันเงียบสงบพระธุดงค์รูปหนึ่ง พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์กำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เสียงสายน้ำไหลริน คลอเคล้ากับเสียงภาวนาของหมู่สงฆ์ ทันใดนั้น สายลมประหลาดก็พัดพาความเย็นยะเยือกลงมาปกคลุมบริเวณนั้น ผิวน้ำที่เคยนิ่งสงบก็เริ่มก่อตัวเป็นเกลียวคลื่นนวลรอบตัว พระธุดงค์องค์พญานาคราช ผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏกายขึ้นจากใต้น้ำ เกล็ดแก้วระยิบระยับสะท้อนแสงจันทร์ พญานาคราชเลื้อยขึ้นมาบนฝั่งอย่างสง่างาม น้อมกายถวายบังคมต่อหน้าพระธุดงค์ด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ข้าแต่ท่านพระคุณเจ้าผู้เจริญ พญานาคราชเอ่ยวาจาด้วยน้ำเสียงอันก้องกังวาน แต่แฝงไว้ด้วยความนอบน้อม เหล่านาคในเมืองบาดาลต่างรอคอยการแสดงธรรมจากท่านมานานนัก ด้วยความมืดมิดแห่งอวิชชาปกคลุมจิตใจพวกเรา ขอท่านเมตตาโปรดลงไปเทศนาสั่งสอนพวกข้าพเจ้าด้วยเถิด พระธุดงค์ลืมตาขึ้นช้าช้าๆมองพญานาคราชด้วยเมตตาจิตอันเปี่ยมล้น ท่านพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการตอบรับคำนิมนต์ บรรดาพญานาคนับพันต่างก็พากันขึ้นมาปรากฏกายจากแม่น้ำ เกลียวคลื่นในแม่น้ำหมุนวนรุนแรงขึ้นราวกับเป็นการเปิดทางสู่โลกบาดาล พระธุดงค์และคณะก้าวตามพญานาคราช ลงสู่ห้วงน้ำเบื้องล่างอย่างไม่ลังเล เพื่อโปรดสัตว์โลกในเมืองบาดาลให้พ้นทุกข์